นี่ครับ ตอนนี้เริ่มขวายแล้ว ครับ พระอาทิตย์ขึ้นบนละเนี่ยครับ ครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะ 8 โมงแล้วครับ ครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปดูอ้ายเปิ้นหุงข้าวแบบธรรมชาติ หุงข้าวแบบภูเขา โอ้โห เปิ้นห้องนี่ไปดูกันก่อน <laughs> นี่ครับ จุดชมวิวครับ นี่ครับ พรีเซนเตอร์ครับ พรีเซนเตอร์ครับ นี่ครับ อยู่นี่ครับ หมากับแมวครับ เนี่ย พรีเซนเตอร์ครับ จุดชมวิว นะครับ อยู่ด้วยกันนะครับ เนี่ย นี่ครับ นี่ครับ เสือดำครับ นี่ครับ นี่จุดชมวิวครับ เนี่ย นี่ครับ อ้ายเปิ้นบอกว่าหุงข้าวแบบอะไรก็
อันชาวเขา
ชาวเขา หุงข้าวแบบชาวเขาครับ วิธีหุงมันครับ เนี่ย เอาใส่บอกไม้ครับ มีฝาปิดด้วย นี่ครับ เดี๋ยวจะดูก่อนมันออกเป็นอย่างไรนะครับหมอ นี่
ถ้ามันแห้งแล้วก็บัวโบ๊ะ เขาจะมาปอกแล้วก็ โอ้กบ
นี่ครับ นี่วิธีหุงข้าวแบบภูเขาครับ ชาวเขา
ไปเนาะ อยู่ในป่าในภู ทำอย่างนี้ <laughs> หุงข้าวกิน
นี่ครับ เนี่ยครับ เจ้าของสวนปะครัวพร้อมครับ นี่ครับ นี่ครับ ฝีมือสุดยอดครับ ลาบปลาตะวันล้ำมาตุ้ม
วิธีหุง
ข้าว ผมก็เพิ่งมากินครั้งแรกครับ ลาบปลาเพี้ยนะ แล้วผมก็บ่ฮู้จักที่ปลาเพี้ย เห็นตะวาเนี่ย นี่ครับ นี่ครับ เนี่ย ไอ้เป็นสุดยอดแล้วครับ นี่
หุงข้าวภูเขา
เนี่ย เขาใจดีโคตรๆ นี่ครับ
หุงข้าวชาวเขาเองนะ
ครับ นี่ครับ ปืนกระท่อมครับ
วิธีไปป่าในภู
นี่
บ่ต้องเอาหม้อไป
นี่ครับ วิธีหุงข้าวผมก็เคยเห็นนะครับ โคทำเป็นนะครับ เนี่ย ผมไม่เห็นเนี่ย เนี่ย เปิดห้องมาดูเนี่ย ในที่นี่ครับ นี่คือวิธีหุงข้าวครับเนาะ